สวัสดีค่ะป้อมซ่า พาลุยไหมแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้อย่าสงสัยว่าป้อมซ่ามาอยู่หยังในห้องน้ำ ป้อมซ่าสิมาพาพี่น้องอ่าล้าง ล้างตู้อาบน้ำจ้ะว่าเพราะว่าตู้อาบน้ำนี่มันนั่น อ่าพอเฮาแบบว่าใส่ไปโดนมันสิมีคราบมีสบู่มีหยังที่มันล้างออกยากมื้อนี้ป้อมซ่าสิมีทิปมาแนะนำอ่าเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่น้องที่แบบว่าล้างออกยากแล้วมันมันมันยังมีคราบสบู่ติดอยู่คือมันบ่เกลี้ยงมื้อนี้ป้อมซ่าสิมานี่ล่ะแนะนำแล้วก็พาพี่น้องล้างเบิ่งมื้อนี้ป้อมซ่าสิใส่อัน น้ำส้มสายชู นี่น้ำส้มสายชู แล้วก็ซันไลต์เนาะถ้าบ้านเฮาก็สิเป็นซันไลต์แล้วก็น้ำในส่วนผสมที่เท่ากันแล้วก็เอาเอามันสิมีผ้าหรือว่าถ้าผู้ใดบ่มีผ้าก็เป็นไม้ม็อบไม้ม็อบอันน้อยๆที่เอาใส่มามาใส่ถูอันเนี่ยกระจกเนี่ยจ้ะพี่น้องแต่ป้อมซ่าสิใส่เป็นแบบนี้อ่า แบบอ่า แบบที่เช็ดกระจกอะเนาะ นี่แบบนี้แล้วเราเอาจุ่มน้ำแล้วเราก็เช็ดไป นี่ ถ้าผู้ใดมีปัญหาคืออย่างป้อมซ่านี่ป้อมซ่าได้มาจากอันเพื่อนที่ทำงานเพิ่นเพิ่นแนะนำป้อมซ่าเคยใช้แล้วมันได้ผลอีหลีจ้ะพี่น้องอยากให้ผู้ใดได้ลองไปเฮ็ดเบิ่งแล้วก็มีกลิ่นแบบว่ากลิ่นของอันน้ำส้มสายชูในจักหน่อยแต่ว่ามันก็สิบ่แรงเพราะว่าเราเราบ่ได้ใส่ในส่วนผสมที่หลายเราใส่ในส่วนผสมที่เท่ากันเนาะสมมุติอ่าป้อมซ่าสิใส่ประมาณเอ่อน้ำส้มสายชูประมาณหนึ่งแก้ว อ่าซาโลนเอ่อไอ้ซันไลต์หนึ่งแก้ว แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วในส่วนผสมที่เท่ากันเนาะเอามาลุยกันเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะพอผสมเสร็จแล้วก็สิได้ประมาณส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องแล้วก็เฮาก็สิเอาผ้านี่จุ่มลงไปเราไปเช็ดในกระจกเนาะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องใช้เวลาบ่โดนจ้ะเราไม่ต้องไปใช้เวลาในการขัดให้เยอะแยะมากมาย พวกเอ่อคราบสบู่ก็สิแบบว่าออกได้ง่ายเร็วเพราะมันมีอันน้ำส้มสายชูเป็นตัวกัดอันพวกไอ้ เอ่อพวกคราบพวกหยังต่างๆเฮาก็ใส่ถูแบบนี้ แต่ว่าก็ต้องคอยทำบ่อยๆจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดเที่ยเดียวหรอกปีหนึ่งก็เฮ็ดเที่ยหนึ่งเพราะว่าคราบสบู่เป็นคราบที่ล้างออกยาก เพราะฉะนั้นแล้วก็พี่น้องอย่าลืมเอาเคล็ดเอ่อเอ่อเคล็ดลับดีๆที่ป้อมซ่าแนะนำแล้วก็ลองไปใส่เบิ่งกับบ้านเจ้าของเด้อจ้ะเห็นรับรองได้ว่าเห็นผลอย่างแน่นอนแล้วก็สะดวกและรวดเร็วในการใช้แล้วก็สิมีกลิ่นหอมของ ของอ่า ของไอ้ เอ่อน้ำยาล้างถ้วยเนาะแล้วก็กลิ่นหอมของอ่าน้ำส้มสายชูจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ป้อมซ่าก็นำเคล็ดลับมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่าด้วยจ้าถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปของป้อมซ่ามีประโยชน์กับคนอื่นก็ กดแชร์ให้นำแน่แล้วก็อย่าลืมพ้อกันคลิปหน้าเด้อป้อมซ่าสินำคลิปดีๆมาฝากจ้าคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจ้าสวัสดีค่ะ